คุณหมอครับจะขอฉลองวันปีใหม่ได้ไหมครับ
ถ้าปาร์ตี้ในบ้านเล็กๆได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดปาร์ตี้คนเยอะๆนี่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยง
คุณหมอคะตอนปาร์ตี้ปีใหม่หนูกินอาหารทะเลเหมือนเดิมได้ไหมคะ
อาหารทะเลเนี่ยทานได้นะครับ แต่ต้องทำให้สุกและสะอาดนะครับ ปีนี้ช้อนใครช้อนมันจานใครจานมันจะดีที่สุดนะครับ
เวลาจับฉลากของขวัญ หนูต้องทำยังไงไม่ให้ติดโควิดคะคุณหมอ
ถ้าให้มั่นใจนะคะหนูก็อาจจะสเปรย์แอลกอฮอล์ในอุปกรณ์ที่เราจะต้องหยิบจับ
คุณหมอครับ ผมไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้านได้ไหมครับ
ก็อาจจะต้องอยู่ในบ้านไปก่อนนะคะ เพราะว่าการที่ไปเล่นกับคนหมู่มากนี่ก็มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อได้ค่ะ
เพื่อนบอกว่ายืนกลางแดดจะไม่เป็นโควิดใช่ไหมคะ
เชื้อมันเข้าตัวไปแล้ว แสงแดดไม่สามารถฆ่าเชื้อที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ได้นะ
คุณหมอคะ ถ้าหนูเป็นโควิดหนูจะเจ็บไหมคะ
ถ้าในเด็กเนี่ยอาการมักจะรุนแรงน้อยเนาะ ถ้าหนูเป็นแล้วหนูพาโรคเนี่ยไปติดคุณปู่คุณย่าอันตรายมากเลยนะ เพราะคุณปู่คุณย่าอาจจะป่วยถึงเสียชีวิตได้
คุณหมอคะ วัคซีนจะป้องกันโควิดได้ไหมคะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือหนูจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองให้แข็งแรงด้วยนะคะนะทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะออกกำลังกายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ร่วมกับวัคซีนที่ได้ก็จะทำให้เราป้องกันเชื้อโควิดได้ดีขึ้นค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องช่วยกันแคร์ดูแลกัน แล้วก็การ์ดอย่าตกนะคะ